สภาพของพุงนะคะ ก่อนออกกำลังกาย เราห่างหายจากการออกกำลังกายไปนานวันนี้ก็คือเป็นวันแรกที่เราออกกำลังกาย ดู ดูพุงสิ คือแบบ คือแบบมันเป็นก้อนเลยอะเหมือนคนท้องได้ประมาณ สามสี่ เดือนอะดู ดู อยู่ดีๆก็มีพุงโผล่มา ดู เราจะมาออกกำลังกายเอาชนะความอ้วนให้ได้ ดูสิ อยู่ดีก็เป็นอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ออยลี่ชนีไทยนะคะ วันนี้ออยจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายลดหน้าท้องนะคะ วันนี้ออยจะมาออกกำลังกาย แชร์วิธีออกกำลังกายลดหน้าท้องยังไงให้ได้ผลนะคะ คือช่วงปีใหม่มีใครๆหลายๆคนกินเพลินไปหรือเปล่าแล้วพุงออกหรือเปล่าคะ มีใครพุงออกบ้างไหม ซึ่งออยอ่ะพุงออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็พยายามลดน้ำหนักมา แต่ไม่อ่าไม่ได้ลดอาหารนะ คือเราต้องใช้คำว่าเราไม่ได้ลดอาหาร แต่เรารู้จักเลือกรับประทานอาหารที่มันจำเป็นต่อร่างกาย ถามว่าเรากินเค้กกินน้ำหวานกินกาแฟไหม เราก็ยังกินแต่ว่าเราพยายามที่จะลด และพวกกินผักผลไม้อะไรเยอะๆนะคะ ส่วนพวกน้ำตาลพวกของมันเราก็ลดลดลด แล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่พยายามลดหน้าท้องอยู่ แต่ว่าลดไม่ได้ผลสักที มันเกิดเพราะอะไร มันเกิดขึ้นเพราะอะไร หรือว่าฉันใช้วิธีไม่ถูกต้อง วันนี้ออยจะมาแชร์วิธีการลดน้ำหนักแบบได้ผลให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ วิธีนี้ออยลองมากับตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างจริงจังมาประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งนี่คือลายหน้าท้องของเรานะคะ เราไม่ได้ผอมปุ๊บก็ลองกระแหล่งไปเลยนะ แต่ว่าหุ่นเราได้สัดส่วนมากขึ้นเนี่ยเห็นไหม ได้ก้นมานิดนึง ไม่ใช่นิดนึง คือแบบก้น firm กว่าเดิมแหละ แล้วก็ได้หน้าท้องมา ส่วนการวิธีลดหน้าท้องนะคะ มันจะมีสองส่วนคือข้างบนกับข้างล่าง ซึ่งเจ้าข้างล่างตรงนี้นะ เป็นอะไรที่ลดยากมาก ถ้าใครแบบจิตไม่แข็งหรือว่าใครแบบคือไม่สู้อ่ะ คือล้มเหลว คือมันมันล้มเหลวเลยนะ คือมันมันใจต้องสู้ มันเหนื่อยปวดกล้ามเนื้อเราก็ต้องทนนะคะ แต่ถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำกล้ามเนื้อเราก็จะชินแล้วมันก็ไม่ทำให้ปวดนะ แค่แบบช่วงแรกๆ แค่ฝืนๆมาหน่อย แล้วต่อไปเราจะสบายเลย โอเคค่ะ เราไปเข้าเรื่องกันเลยก่อนที่จะมาพร่ำเพรื่ออะไรเยอะไปกว่านี้นะคะ วันนี้ออยจะมาสอน ห้าท่าลดหน้าท้องส่วนบนให้ได้ผลค่ะ ก่อนออกกำลังกายเราต้องวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ไม่ใช่แบบโอ้จะออกกำลังกายแล้วใส่เลยไม่ใช่ เราต้องวอร์มร่างกายให้กล้ามเนื้อมันยืดหยุ่นก่อนนะคะ อืมแต่ออยก็ วอร์มมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ โอเค ท่าที่หนึ่งค่ะ เราจะตั้งแขนไว้อย่างนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง โดยเราจะ แทงเข่าขึ้นให้มาชนกับมือของเรา ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายสามครั้งขวาสามครั้งซ้าย สามครั้งขวาสามครั้งรวมกันห้าสิบครั้งนะคะ สังเกตว่าท้องกำลังออกกำลังกายอยู่นะคะนี่กล้ามเนื้อท้องกำลังออกกำลังกาย ท่าที่สองค่ะ ท่านี้ก็จะทำให้เรา ลด ไขมัน ส่วนท้องบริเวณเอวนะคะบริเวณข้าง ที่มันเป็นห่วงยางนะคะ เห็นไหมให้สังเกตดูที่กล้ามท้องนะคะเนี่ยเวลาเราออกสเต็ป กล้ามเนื้อเรากำลัง ออกกำลังกายกำลังใช้แรง เนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นการสร้างลาย กล้ามเนื้อ ไปในตัวของมันเลย อันนี้ก็ห้าสิบครั้งเหมือนกันนะคะ นับรวมกันไปเลยซ้ายขวา ครั้งละสาม สามแล้วเปลี่ยน สามแล้วเปลี่ยน สามแล้วเปลี่ยนต่อไปท่าที่สามนะคะท่าที่สาม เราจะเหลือสามสิบครั้งเพราะว่าถ้าห้าสิบครั้งคือมันเราจะไม่ไหว เรา ถ้าห้าสิบครั้งเราจะไม่ไหวเราแบ่งเป็นสามสิบครั้งสควอตแล้วก็เด้งตูดขึ้นสควอตแล้วก็เด้งตูด ต่อไป ท่าที่สี่ค่ะ ท่าที่สี่ เราจะสควอตก่อน ขึ้น ขาไปข้างหลัง สามสิบครั้งนะคะ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ เราสังเกตว่า ดูสิ ดูที่กล้ามเนื้อท้องของเรานะคะ เกร็ง แล้วก็มาต่อด้วยท่าที่ห้านะคะท่าที่ห้าเราจะเอามือดันไว้กับก้นของเรานะคะแล้วก็ยกขาทั้งสองข้างขึ้นอย่างช้าๆสามสิบครั้งถ้าเป็นไปได้คือสามสิบครั้ง ถ้าไม่ได้จริงๆฝืนให้ได้ยี่สิบครั้งนะคะ ให้สังเกตที่หน้าท้องกล้ามท้องของเรา กล้ามเนื้อส่วนท้องกำลังออกกำลังกายอยู่ บางคนอาจจะขาเหยียดตรงไม่ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรงอนิดหนึ่งได้ อันนี้คือท่าออกกำลังกายที่ออยทำด้วยตัวเองทดลองทำด้วยตัวเองแล้วมันได้ผลก็เลยอยากเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่แหละค่ะนี่ก็เป็นห้าท่า ท่าออกกำลังกายห้าท่าที่ออยใช้ออกกำลังกายเพื่อลดหน้าท้องส่วนบนนะคะคลิปแรกออยจะทำท่าบริหารลดหน้าท้องข้างบนก่อนแล้วส่วนท่าบริหาร หน้าท้องส่วนล่างเราไปตามกันคลิปหน้านะคะ คือคลิปมันอาจจะแบบคลิปท่องเที่ยวคลิปออกกำลังกายคลิปเกี่ยวกับสุขภาพวิตามินอะไรมันก็คือจะเยอะแยะไปหมดเนาะ ด้วยสาเหตุที่มันเยอะแยะนั่นก็คืออะไรที่ออยลองแล้วมันดีออยก็บอกต่อนะคะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ข้างล่างด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ